บทสาธยายธรรม เรื่อง มิตตสูตร เมื่อบุญคือมิตรแท้ในสัมปรายภพ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สักคาทวรรค เทวตาสังยุต ชราวรรค เจริญพร สาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องเลือกคบมิตรแท้แห่งชีวิตทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นปริศนาธรรมอันลึกซึ้ง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงมิตรแท้ในสถานการณ์ต่างๆของชีวิต ตั้งแต่การเดินทางไกล การอยู่ในบ้าน การมีกิจธุระ ไปจนถึงการเดินทางครั้งสุดท้ายในสังสารวัฏ พระสูตรนี้มีชื่อว่า มิตตสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า มิตตสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า มิตตะ แปลว่า มิตร หรือเพื่อน เมื่อรวมกันแล้ว มิตตสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องมิตร หัวใจของพระสูตรนี้ คือการตอบปริศนาธรรมสี่ข้อ ด้วยคำตอบที่ชี้ให้เห็นถึงมิตรแท้ในสถานการณ์ต่างๆ ตั้งแต่การเดินทางไกล การอยู่ในบ้าน การมีกิจธุระ ไปจนถึงการเดินทางครั้งสุดท้ายในสังสารวัฏ พระสูตรนี้มีชื่อว่า มิตตสูตร เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้น ณ พระวิหารเชตวัน ในราตรีหนึ่งอันสงบสงัด ได้มีเทวดาตนหนึ่ง ปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร และได้ทูลกล่าวคาถาอันเป็นปริศนาธรรมขึ้นว่า อะไรหนอเป็นมิตรของผู้เดินทางไกล อะไรหนอเป็นมิตรในเรือนของตน อะไรหนอเป็นมิตรของผู้มีกิจเกิดขึ้น และอะไรหนอเป็นมิตรในสัมปรายภพ เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับแล้ว จึงได้ตรัสคาถาตอบว่า หมู่เกวียนเป็นมิตรของผู้เดินทางไกล มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน สหายผู้ช่วยเหลือในกิจที่เกิดขึ้นเนืองๆเป็นมิตร ส่วนบุญที่ตนทำไว้เอง เป็นมิตรในสัมปรายภพ พระดำรัสของพระองค์นั้นเป็นการไขปริศนาอย่างสมบูรณ์พร้อม ซึ่งพระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความไว้อย่างละอิดละออว่า ประการแรก หมู่เกวียนเป็นมิตรของผู้เดินทางไกล พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายว่า สัทธะในที่นี้หมายถึงหมู่คนที่เดินทางไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกองคาราวานเกวียน หรือหมู่คนที่เดินเท้าไปด้วยกันก็ตาม เมื่อเกิดเจ็บป่วยขึ้นระหว่างทาง เพื่อนร่วมเดินทางเหล่านี้ก็จะช่วยกันหามแหนนำส่งไปยังที่ที่ปลอดภัยได้ จึงเปรียบเสมือนมิตรแท้ ประการที่สอง มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน ในยามที่เราเจ็บป่วยอยู่ในบ้านของตนเองนั้น แม้แต่บุตรภรรยาหรือสามีก็อาจจะรังเกียจในความไม่สะอาดของเราได้ แต่มารดานั้นหามีความรังเกียจไม่ ท่านพร้อมที่จะดูแลเช็ดถูปัสสาวะ อุจจาระของบุตรได้ ประดุจเป็นของหอมฉันนั้น ด้วยเหตุนี้ มารดาจึงเป็นมิตรที่แท้จริงที่สุดในเรือน ประการที่สาม สหายผู้ช่วยเหลือในกิจที่เกิดขึ้นเนืองๆเป็นมิตร เมื่อเรามีกิจธุระหรืองานใดเกิดขึ้น สหายผู้ที่คอยช่วยเหลือแบ่งเบาภาระ และทำให้กิจนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ผู้นั้นแหลคือมิตรแท้ ส่วนสหายที่คบหากันเพียงเพื่อดื่มสุราหรือเที่ยวเล่นนั้นหาใช่มิตรแท้ไม่ และประการสุดท้าย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุด บุญที่ตนทำไว้เอง เป็นมิตรในสัมปรายภพ เมื่อเราต้องเดินทางไกลครั้งสุดท้าย คือการละจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกนั้น ไม่มีมิตรสหายหรือญาติพี่น้องคนใดจะสามารถติดตามไปช่วยเหลือเราได้เลย มีเพียงบุญกุศลที่เราได้สั่งสมไว้ด้วยตนเองเท่านั้น ที่จะเป็นดั่งมิตรแท้คอยติดตามไปอำนวยผลให้เราได้พบกับความสุขและความเจริญในภพหน้าได้ การเปรียบเทียบมิตรในสถานการณ์ต่างๆนี้ อาจเปรียบได้กับการเลือกเพื่อนร่วมทีมสำหรับภารกิจที่แตกต่างกัน ในภารกิจสำรวจป่า เราอาจต้องการเพื่อนที่มีความแข็งแรงและชำนาญเส้นทาง ในภารกิจแก้ไขปัญหาวิกฤต เราอาจต้องการเพื่อนที่มีสติปัญญาและความสามารถในการแก้ปัญหา แต่ในภารกิจสุดท้ายของชีวิต ซึ่งเป็นการเดินทางเพียงลำพังนั้น เพื่อนร่วมทีมเพียงคนเดียวที่เราสามารถพึ่งพาได้ก็คือบุญที่เราได้สั่งสมมา ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการเลือกคบมิตรแท้ และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างมิตรแท้ให้แก่ตนเอง ขอให้เราจงรู้จักคุณค่าของมิตรในทางโลก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง มารดาผู้เป็นที่รัก หรือสหายผู้เกื้อกูล แต่จงอย่าได้หลงลืมที่จะสร้างมิตรแท้ในสัมปรายภพให้แก่ตนเอง ด้วยการหมั่นสร้างสมบุญกุศลอยู่เป็นนิจ เพราะบุญนี้เอง คือเพื่อนแท้เพียงคนเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งเรา และจะคอยเป็นแสงสว่างนำทาง ให้เราเดินทางในสังสารวัฏอันมืดมิดนี้ไป สู่สุคติได้อย่างปลอดภัย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้